อยู่แล้วมีปัญหาตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าประเด็นของแร่เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ทำให้พวกเราต้องมารวมตัวกันแล้วก็วันนี้เนี่ยเอกสารการมาของพวกเราก็คือว่าขอให้ถอนพรบฉบับนี้ออกมาอันนี้คิดว่าอยากให้พี่น้องนักข่าวดูประเด็นแล้วเดี๋ยวเผื่อว่ามีคำถาม อาจจะ ถามท่านประธานท่านรองประธานที่มารับเอกสารด้วยก็ได้ว่าต่อกรณีที่เราขอให้ถอนเนี่ยจะถอนได้ยังไงและถอนแบบไหนนะครับเพื่อว่า
ดีครับ นมัสการครับ ครับ
ผมอาจารย์สมนึกครับที่ได้ติดต่อทางหน้าห้องครับ
อ๋อเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
อันนี้ก็จะมีเขาช่วยอ่านร่างจดหมายให้อาจารย์ฟังครับแนะนำตัวแล้วก็อ่าน
พ.ศ. 2559 เรื่อง ขอให้มีการถอนร่างพระราชบัญญัติแร่พ.ศ. จุดๆออกจากกระบวนการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติสนช.โดยด่วน เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการจัดทำร่างพระราชบัญญัติแร่ฉบับใหม่ เรียนคณะท่าน นายกรัฐมนตรีหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติสนช.สิ่งที่ส่งมาด้วย 1. เหตุผลที่ต้องคัดค้านและขอให้มีการถอนร่างพระราชบัญญัติแร่พ.ศ. จุดๆออกจากกระบวนการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เนื่องด้วยร่างพระราชบัญญัติแร่พ.ศ. จุดๆหรือร่างกฎหมายแร่ฉบับที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติสนช.ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ